ค่ะ ดอกชงโค จะบานช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะคะ เข้าหน้าหนาว นางก็จะเริ่มบานแล้วนะคะ บานแล้วก็ใช้ระยะเวลาบาน นานอยู่หลายเดือนนะคะ ก็คือ นางก็จะทยอยบานไปเรื่อยๆ ตัวไหนแก่ก็ร่วง ตัวไหน อ่อนก็ค่อยบานขึ้นมาใหม่ นี่ สวยน่าปลูกนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ลักษณะก็ นี่ค่ะ ออกดอกตรงปลายยอดนะคะ ออกเป็นช่อๆเลย ปลูกเป็นร่มเงาแล้วก็สวยงาม ด้วยนะคะดู ออกเยอะมากเลยเนี่ย รอบต้น มีทุกยอดนะคะ มีทุกยอด เนี่ย ที่แรกก็ ไป เถียงกับร้านขายต้นไม้ค่ะ เห็นต้นนี้แหละก็คิดว่าเป็นต้นส้มเสี้ยวนะคะ ก็เพราะว่าเคยเห็นแม่ปลูกต้นส้มเสี้ยวค่ะ เอามาทำกับข้าว แต่ตอนนี้ ใบ กินไม่ได้นะคะ ยอดกินไม่ได้ค่ะ เพราะว่ายอดเขาจะมีรสฝาด คือเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ดอกก็จะคล้ายๆกัน แต่ตัวนั้นดอกจะไม่ เยอะเท่าตัวนี้ แล้วก็กลีบดอกก็จะไม่ใหญ่ เท่าไหร่นะคะ สีเขาก็จะอ่อนกว่านะคะ ชงโคดอกเขาก็จะสีเข้มกว่า ดอกใหญ่กว่านะคะ คล้ายกัน มากกับต้นส้มเสี้ยวนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ สวยสวย นี่ ปลูกเป็นร่มเงาแล้วก็ประดับบ้านก็สวยนะคะ สวยมากกลิ่นก็หอมหอมอ่อนๆนะคะ ไม่ใช่หอมฉุน